มาตรา 131/1 หมวดความรับผิดมันบังคับไว้นะคะพ.ร.บ.แร่ 2510 ถ้าเกิด มีผลกระทบกระเทือนต่อผู้คนหรืออะไรในบริเวณที่ทำเหมืองแร่เนี่ยให้สันนิษฐานไว้ก่อนเลยว่าเกิดจากการทำเหมือง คือพูดง่ายๆกฎหมายเขียนไว้ชัดว่าห้ามปฏิเสธ
อ๋อ
แต่ประชาชนร้องเรียนมากว่า 14 ปีเจ็บป่วยล้มตายเสียชีวิต จริงอยู่เหมืองยังไม่รู้ว่าใครเป็นคนทำเพราะในกระบวนการเขาก็ต้องปฏิเสธ แต่ การละเมิดกฎหมายข้อนี้ทำให้ประชาชนถูกละเลยในการช่วยเหลือเนี่ย ประชาชนมาร้อง DSI เดือนกว่า เสียชีวิตไปอีก 25 ราย ซึ่งมันเป็นเรื่องที่เลวร้ายที่สุดในประเทศไทย วันนี้พ.ร.บ.แร่ฉบับเดิมก็ยังไม่สามารถที่จะบังคับใช้กับผู้ประกอบการได้เลย เพราะนั้นเรามองเห็นโมเดลประเทศไทยว่า อนาคตถ้ามีเหมืองแร่ทั้งหมดเกิดขึ้น คนไทยจะไม่ต่างจากพิจิตร ข้าราชการไทยทั้งประเทศก็จะไม่ต่างจากข้าราชการในส่วนที่เกี่ยวข้องกับจังหวัดพิจิตรณเวลานี้ การร้องเรียนไม่มีผล
ครับ
ค่ะ